หนุ่ม กรรชัยโพสต์แล้ว หลังลือโดนสั่งปลดจากรายการโหนกระแส ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันไปเป็นแถว หลังเพจชื่อดังอย่างเจ๊มอย108 ได้ออกมาบอกใบ้อักษรย่อปริศนา พร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่า พวกมึงมากองกันตรงนี้ วันนี้อีเมลขับรถผ่านถนนเส้นพระราม 4มีความสั่นสะเทือนประหนึ่งแผ่นดินไหว 6.5 ริกเตอร์ ด้วยความที่สอดรู้สอดเห็น ก็เลี้ยวหัวเข้าไปใต้ตึกแห่งนี้ หันซ้ายมองขวาไม่มีใครอยู่ ก็เลยยืนคุยกับรปภ.ซะเลย แววมาว่าฝ่ายข่าวช่องหนึ่งมีความเห็นไม่ตรงกันกับผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหน ถึงขั้นจะต้องแยกทางกันเดินนะแม่ สารแนอยากรู้ว่ามีเรื่องหมางใจอะไรกันสินะ กูก็งงงตอนอยู่ที่นั่น คุณพ่อก็ทำเรตติ้งพุ่งกระฉูด แต่ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่แคร์คุณพ่อกันเลย แต่เสียใจด้วยค่ะ อีฝ่ายคุณพ่อก็เชิดนะ เพราะยามกระซิบว่าคุณพ่อเนื้อหอม ยังไม่ทันออกจากตึก ก็มี2ช่องใหญ่ รอหยิบชิ้นปลามันแล้ว งานนี้ไม่รู้ผู้ประกาศคุณพ่อจอมโหน จะขึ้นรถไฟฟ้าไปเดินเฉิดฉายช่องไหน ระหว่างป้ายอโศกกับป้ายวิภาวดี ต้องลุ้นกันแต่อีเมลขอกระซิบข้างหูเบาๆว่า ห้ามกระพริบตานะจ๊ะ เดี๋ยวจะตกข่าวใหญ่ ภายหลังสืบทราบมาว่าหนุ่มคนดังกล่าวคือพิธีกรผู้ประกาศข่าวมากฝีมืออย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ว่ามีปัญหาภายในจริง ทั้งนี้ทางด้านหนุ่ม กรรชัยก็ยังคงเงียบ หากมีความคืบหน้าจะอัปเดตอย่างไรทางเราจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบทันทีและล่าสุดหนุ่ม กรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในวัยหนุ่ม ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นยังคงลอยตัวเหนือดราม่าใดๆทั้งสิ้น เอาเป็นว่าหากมีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไร ทางเราจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ